สวัสดีครับผมผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาเพื่อนๆนะครับ พามาแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ในการขับรถนะครับ แล้วก็ดูพฤติกรรมเพื่อนๆนะครับ ว่าเราจะรับมือยังไงในสถานการณ์จริงนะครับ ว่ารถที่วิ่งอยู่เนี่ยเราจะทำยังไงดีนะครับ ก็ ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีประสบการณ์ในการขับรถนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยครับ การขับรถนะครับบน ถนนนะครับ เพื่อนๆก็จะเจอบางทีรถ บางคันแซงก็ไม่เปิดไฟเลี้ยวนะครับบางทีจะเลี้ยวก็เลี้ยวออกมานะครับ สำหรับมือใหม่บางทียังไม่มีประสบการณ์ในการขับรถนะครับ ประสบการณ์ก็น้อยนะครับผมก็จะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆดูนะครับ ว่า บางทีเนี่ยนะครับเราขับรถเราต้องอ่านเกมนะครับ บางคันเขาไม่เปิดไฟเลี้ยวเขาเลี้ยวออกมาเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงนะครับ ก็ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมา อธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับ อย่างจังหวะนี้นะครับ รถตู้เขาพยายามจะเข้าซ้ายนะครับแต่เขาเข้าไม่ได้เขาก็ไม่เข้านะครับ แล้วเขาก็ไปเข้าข้างหน้าแทนโดยที่ไฟเลี้ยวก็ไม่ได้เปิดนะครับ เรา ดูพฤติกรรมเขาครับโดยการที่ว่า คนเรานะครับถ้าจะไปทางไหนเขาก็จะชิดฝั่งนั้นนะครับ สมมติว่าเขาจะไปฝั่งซ้ายนะครับเขาก็จะขับรถชิดเส้นปะนะครับ ไปทางซ้ายนะครับ นะครับเราก็จะดูออกว่าอ๋อเขาจะเลี้ยวเข้ามาหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือให้เราสังเกตนะครับเวลา รถเขานะครับจะไปฝั่งไหนนะครับเขาก็จะไปฝั่งนั้นนะครับเขาจะไป จ่อๆเลนนั้นนะครับ นะครับบางทีเข้าก็คือปาดเข้าเลยนะครับก็อาจจะทำให้นะครับรถคันข้างหลังนี้เบรกนะครับ ก็ เพื่อนๆก็ต้องระวังนะครับ การขับรถขับรานะครับเราต้องหูตาให้ไวนะครับต้องเดาสถานการณ์ให้ได้นะครับ นะครับ บางทีเขา พยายามแทรกเลนก็มีนะครับ คนเรานะครับ มัน มันมีมันมีหมดนะครับทุก ทุกอย่างนะครับเราก็ต้องเดาสถานการณ์ให้ได้นะครับ ดังนั้นถ้าเราไม่มั่นใจนะครับ เท้ารอที่เบรกครับ นะครับบางที เราเกิดความลังเลนะครับเกิดความไม่มั่นใจนะครับ ถ้าขับขับไปสถานการณ์นี้เราไม่มั่นใจเลยนะครับ เราก็เท้าเราที่เบรกได้เลยนะครับเพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราสามารถเบรกได้เลยนะครับ แล้วก็เวลาขับรถเนี่ยนะครับ เราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องบอกเพื่อนๆนะครับบนรถบนท้องถนนด้วยนะ นะครับเราจะเปลี่ยนเลนซ้ายเราก็ต้องเปิดไฟเลี้ยวซ้าย เราจะเปลี่ยนเลนขวาเราก็ต้องเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ เราจะยูเทิร์นนะครับเราก็ต้องชิดไปเลยนะครับ ไม่ใช่วิ่งไปแล้วใกล้ๆแล้วไปปาดหน้าเอานี้อันนี้เสียมารยาทนะครับไม่ดีนะครับเพื่อนๆรุ่นเพื่อนๆนะครับก็อย่าทำแบบนั้นนะครับไม่เอานะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ก็ การขับรถนะครับ มันก็ต้องใช้ประสบการณ์นะครับแต่สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เพิ่งหัดขับรถเป็นนะครับเพิ่งได้ใบขับขี่มาเลยนะครับประสบการณ์บนท้องถนนก็ยังมีไม่เยอะนะครับก็มาดูคลิปผมนะครับเดี๋ยวผมจะ มีอะไรผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ เอาไว้เป็นให้เพื่อนๆนะครับไปดูเป็นประสบการณ์ในการทำงาน เป็นประสบการณ์ในการขับรถบนท้องถนนนะครับถ้าเจอสถานการณ์แบบไหนนะครับก็จะได้ทำถูกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาเล่านะครับ พฤติกรรมของเพื่อนๆบนท้องถนนนะครับ มีหลายรูปแบบนะครับเราต้องอ่านสถานการณ์ให้ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นมือใหม่เลยนะครับ ขับรถขับรถยังไม่แข็งนะ ก็ต้อง ทิ้งระยะห่างจากคันหน้าเป็นพิเศษหน่อยครับ อาจจะประมาณหนึ่งหรือสองช่วงคันนะครับในการเว้นช่องว่างนะครับเพราะว่าบางทีเราเรายังไม่คุ้นกับการที่จะยกเท้าลงมาเบรกนะครับ เรายังไม่คุ้นไว้สถานการณ์แบบไหนนะ ที่เราต้องยกเท้ามาเราที่เบรกนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆขับไปเพื่อนๆก็จะ รู้เองนะครับ รู้โดยสัญชาตญาณเองนะครับแต่ตอนนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้ยังไม่ชินนะครับก็ทิ้งระยะห่างไว้นะครับเวลาเกิดเหตุอะไรนะครับเราก็จะได้เบรกทันนะครับ เพราะว่าระยะเวลาที่รถ ที่เรายกเท้าออกจากเบรกมาไป ยกเท้าออกจากคันเร่งมาที่เบรกเนี่ยหนึ่งถึงสองวิเนี่ย รถมันไปได้ไกลนะครับด้วยความเร็ว เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบร้อยเนี่ย ระยะทางที่รถวิ่งมันไปได้เร็วนะครับดังนั้นกว่าที่เราจะเบรกได้มันก็อาจจะไม่ทันแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ แล้วก็นะครับการ ขับรถนะครับ ในสถานที่ต่างๆเราก็ต้องคาดเดาเราต้องดูพฤติกรรมของเพื่อนๆนะครับ เราต้องดูว่าเขาจะแซงไหม เขาจะเบียดเข้ามาไหมนะครับ หรือว่าบางทีเพื่อนๆขับไปบางทีเขา วิ่งหาปั๊มเขาอยู่เลนที่สอง พอเจอปั๊มปุ๊บเลี้ยวเข้าเลนที่หนึ่งแล้วเข้าปั๊มเลยนะครับก็ไปปาดหน้าคันอื่นก็อันตรายนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ขับรถขับลาเราก็ ต้องระวังนะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าให้เพื่อนๆขับเลน สองนะครับ เพราะว่าเลนเลนหนึ่งเนี่ย ก็จะมีรถช้ารถจอดนะครับ รถจอดแช่นะครับ รถจอดบนถนนนะครับ ถ้าเราไปขับเลนสามนะครับ เลนขวาสุดเลยนะครับ รถเขาก็ทำความเร็ว มีรถขับเร็วนะครับ บางทีถ้าเราขับช้าแล้วไปขวางเขานะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ดังนั้นก็ขับเลนกลางไปครับ เอาไว้ให้เราขับแข็งๆ เรามีประสบการณ์เยอะๆ ขับเร็วได้แล้วนะครับ ค่อยออกไปเลนขวาสุดก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ อันนี้เราพูดถึงสำหรับมือใหม่นะครับ เพิ่งได้ใบขับขี่มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ประสบการณ์บนท้องถนนก็ยังไม่ช่ำชองเท่าไหร่นะครับ ก็เอาเป็นว่าเราก็ต้อง ค่อยๆที เอ่อค่อยๆ ถ้อยทีถ้อยอาศัยไปครับ ค่อยๆขับรถไปนะครับ เดี๋ยวประสบการณ์เรามีเพิ่มขึ้น เรารู้สถานการณ์เพิ่มขึ้น เราก็ค่อยอ่าขับเร็วมากขึ้นนะครับ เราก็จะประเมินสถานการณ์ได้ดีมากขึ้นนะครับ การขับรถนะครับ เรา ไม่ใช่ว่ามองแค่ว่าคันข้างหน้านะครับ คันข้างหน้าเราคัน คันกระบะอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ เราต้องมองไปถึงรถ นะครับ มองถึงรถ ข้างหน้าด้วยเทรลเลอร์ข้างหน้าด้วยนะครับ มองเลนขวานะครับ มองเลนซ้ายนะครับ มองให้หมดนะครับ ว่าเราจะประเมินสถานการณ์แบบไหนนะครับ วิธีการขับรถนะครับ เราต้องประเมินสถานการณ์ข้างหน้าด้วยนะครับ ก็คือเราจะมองใกล้นะครับ มองใกล้ก็คือคันกระบะคันนี้นะครับ มองไกลก็คือเลย ไปอีกนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆ เราก็ต้อง อาพิจารณาให้ดีนะครับ สมมติว่าคันข้างหน้ารถกระบะเขาจะเลี้ยวซ้ายเขาจะแซงซ้ายนะครับ ซึ่ง โดยปกติแล้วนะครับ มันก็ไม่ควรนะครับ แต่ว่าบนท้องถนนอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ มันก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้นะครับ อย่างจังหวะนี้นะครับ รถคันข้างหน้าเราก็ขับช้านะครับ เขาขับช้ามากนะครับ เราจะหาวิธีแซงนะครับ เราจะมองขวาครับ รถใหญ่มานะครับ แล้วก็มีรถแทรกออกมานะครับ เรายังไปไม่ได้ครับ เราก็รอก่อนนะครับ รอมือใหม่ เราต้องรอ เราจะหัดแซงซ้ายดูไหมนะครับ มองกระจกซ้ายนะครับ ก็ถ้าแซงซ้ายเนี่ยนะครับ ผมขอเล่าคร่าวว่า วิธีแซงซ้ายนะครับ เราไม่รู้แน่นอนว่าข้างหน้ามีรถจอดอยู่ไหมนะครับ หรือว่ามีรถซาเล้งหรือว่ามีรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ามีรถสองแถวขับช้าๆอยู่นะครับ หรือว่ามีอาจจะมีมอเตอร์ไซค์ออกมาจากปากซอยเราก็ไม่รู้ได้นะครับ ดังนั้นเวลาแซงซ้ายเนี่ย เพื่อนๆอย่าพรวดพลาดนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วค่อยๆออกไปครับ ดูด้านหลังว่ามีรถไหมนะครับ ถ้าไม่มีค่อยๆออกไปนะครับ ถ้าเราออกไปปุ๊บเราเจออะไรขวางเรา ก็ยังกลับเข้ามาเลนได้นะครับ กลับมาเลนขวาได้นะครับ เลนกลางได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ ออกพรวดพลาดออกไปเลยปุ๊บ รถ จอดอยู่ข้างหน้าเรา หลบไม่ทันนะครับชนท้ายเขาแน่นอนครับอันตรายครับ ดังนั้น เพราะว่าพวงมาลัยเราเนี่ย พวงมาลัยของเราอยู่ทางฝั่งขวา นะครับฝั่งซ้ายเนี่ย เราต้อง รอให้รถเลยไปครึ่งคันก่อนนะครับ เลยออกไปก่อนนะครับถึงจะเห็นนะครับว่ามีอะไรจอดอยู่ไหมนะครับ หรือถ้าเราไปกับเพื่อนๆไปกับญาติไปกับแฟนนะครับก็ให้แฟนดูให้ก็ได้ครับว่าฝั่งซ้ายมีรถจอดไหมฝั่งซ้ายมีมอเตอร์ไซค์ไหมอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ ก็ถ้ามีเราก็อย่าเพิ่งออกไปนะครับถ้าแฟนบอกว่าอ่ะไม่มีแล้วโล่งนะอ่ะเราก็ค่อยออกไปนะครับ ค่อยๆออกไปแล้วก็พอไปได้ปุ๊บเราก็ วิ่งค่อยๆวิ่งแซงไปครับอย่างนั้นครับ เอาละครับทีนี้เรามาพูดถึงจังหวะนี้นะครับเราจะแซงขวานะครับเราดูรถนะครับ มีรถมานะครับหลังรถคันสีขาวนะครับไม่มีแล้วนะครับแต่เผอิญกระบะด้านหลังเราเขาเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ดังนั้นเราก็อย่าเพิ่งนะครับให้เขาไปก่อนนะครับ เราก็รอครับ อ่ามีคันรถเก๋งสีขาวมาอีกคันหนึ่งนะครับ หลังรถเก๋งสีขาวไม่มีรถแล้วนะเราก็เปิดไฟเลี้ยวรอเลยครับ พอคันเก๋งสีขาวแซงไปปุ๊บเราก็ตามเลยครับ ตามเลยนะครับ พอตามเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องหาจังหวะเข้าซ้ายนะครับ เพื่อไม่ให้บังคนคันอื่นนะครับเราก็มองกระจกซ้ายครับ อ่าเห็นหน้ารถเต็มคันปุ๊บอ่าเข้ามานะครับเข้ามาอยู่ในเลนกลางเราก็ขับของเราไปต่อครับ นี่แหละครับสำหรับมือใหม่ทำประมาณนี้ครับ ก็เข้าขวาได้ปุ๊บพอเข้าได้เสร็จแล้วนะครับเราก็เข้าซ้ายนะครับวิ่งเลนกลางไปครับ ไม่ต้องไปแช่ขวานะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ารถติดจริงๆนะครับจับพลัดจับผลูเราไปอยู่เลนขวานะครับอันนั้นก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ขับตามไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าจะวิ่งเลนกลางเลนซ้ายเลนขวายังไงรถมันก็ติดเท่ากันครับอันนั้นไม่ได้เรียกว่าแช่ขวาครับ นะครับแต่ถ้าแบบ เลนว่างๆเลยนะครับอะไรเงี้ยถ้าเราไปแช่ขวาอันนั้นก็ไม่ไม่งามแล้วครับ พฤติกรรมไม่งามแล้วนะครับเราก็กลับมาอยู่เลนกลางของเราครับ นะครับ เอาละครับทีนี้ เรามาอยู่เลนกลางแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรา ก็ต้องขับ นะครับขับไปตามปกติด้วยความเร็วจราจรที่ คันอื่นเขาขับนะครับ เมื่อเราขับมาได้ระยะหนึ่งนะครับเรามีความรู้สึกว่าคันข้างหน้าก็เริ่มช้าอีกแล้วนะครับ เราจะแซงขวานะครับ เราก็ต้องหาจังหวะแซงนะครับ พอเราดูนะครับด้านหน้า เลนขวานะครับเป็นพืชเลยนะครับแถมยังมีไฟเบรกกันนะครับเราอย่าเพิ่งออกไปนะครับ เราอยู่เลนเราเราอยู่เลนของเราไปก่อนนะครับ เพราะว่า ข้างหน้าเขาเบรกกันนะครับ อาจจะมีเลนยูเทิร์นอาจจะมีอุบัติเหตุเราเราไม่ทราบได้นะครับดังนั้นเราต้องระวังครับ แล้วก็ขับทิ้งระยะห่างนิดนึงนะครับเผื่อมีการเลี้ยวฉุกเฉินนะครับ ข้างหน้าเขาเบรกกันนะครับเราก็ต้องเบรกตามนะครับ สำหรับขับรถใหญ่นะครับ เราต้องทิ้งระยะห่างนะครับ ทิ้งระยะห่าง ประมาณครึ่งช่วงคันถึงหนึ่งช่วงคันนะครับเพราะว่ารถใหญ่เราไม่รู้ว่าเขาอาจจะถอยมาชนเราหรือว่าอะไรยังไงนะครับ เราก็ต้อง ทิ้งระยะห่างไว้ก่อนนะครับ เผื่อว่าของเขาหล่นลงมาหรือว่าอะไรยังไงเราก็ต้องทิ้งระยะห่างไว้นะครับ การคาดเดาสถานการณ์ต่างๆนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็อาศัยนะครับดูพฤติกรรมนะครับ ดูพฤติกรรมเพื่อนๆบนถนนนะครับ ถ้าเขาจะเลี้ยวซ้ายเขาก็จะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายถ้าเขาเลี้ยวขวา นะครับเขาก็จะเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับแต่บางคนนะครับเขาไม่เปิดไฟเลี้ยว เราก็ดูว่าเขาพยายามเขาชิด เส้นประฝั่งไหนนะครับถ้าเขาขับตรงๆก็คือตรงๆนะครับบางคนเขานะครับ ขับรถชิดเลนซ้ายนะครับ ขับรถชิดเลนซ้าย เลนอ่า ชิดซ้ายเส้นประนะครับก็ให้เดาว่าเขาอาจจะ ขับ เปลี่ยนเลนมาฝั่งซ้ายนะครับบางคันเขาชิด เส้นประฝั่งขวานะครับ ก็ให้ก็ให้ คิดว่าเขาน่าจะไปฝั่งขวานะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเดานะแต่ไม่รู้ว่า สถานการณ์ อันที่จริงแล้วเขายังไงนะครับก็ต้องดูพฤติกรรมกันต่อไปนะครับถ้าเขาไปจริงก็เอาโอเคก็ไปนะครับแต่เขาไม่ไปเราก็ต้องดูว่า อาการแบบนี้มันเป็นหลับในหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไง ก็ฝากเพื่อนๆดูไว้เป็นแนวทางนะครับเพราะบางทีเพื่อนๆบางคนเขาชิดซ้ายออกออกซ้ายออกซ้ายออกซ้ายแต่ไฟเลี้ยวไม่เปิดนะครับบางทีอาจจะหลับในนะครับก็เราก็ต้อง ระวังนะครับเราอาจจะไปเขาอาจจะเกิดอุบัติเหตุด้านหน้าเราชน บางอย่างแล้วก็หมุนนะครับเราอาจจะเข้าไปชนซ้ำอีกทีหนึ่งเนี้ย บางทีนะครับ รถนะครับที่เขาวิ่งอยู่นะครับ บางทีเขาเบียดไปทางซ้ายนะครับ เอ็นไปทางซ้ายของเส้นประนะครับ บางทีเขาไม่ได้พยายามจะเลี้ยวเราก็ต้องดูนะครับเพราะว่าบางทีเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ มีรถมาเบียดเขานะครับ หรือว่า เขา อาจมีความรู้สึกว่ารถข้างหน้ามาเบียดเขาเขาก็เลยต้อง ออกไปทางซ้ายอะไรอย่างนี้นะครับ พฤติกรรมการขับขี่นะครับ เราก็ต้องเดานะครับเดาสถานการณ์ต่างๆนะครับบางคนกลัวรถคันอื่นมาเบียดนะครับก็เลย ออก ด้านข้างไปอะไรอย่างนี้เราก็ต้องดูนะครับ แล้วก็ บางทีนะครับด้านหน้ารถติดนะครับ เลนเราไหลๆบางทีคันข้างหน้าเนี่ยเขาก็พยายามเข้ามาเลนเราดู บางทีก็เลี้ยวเข้ามาเลยอะไรอย่างนี้เราก็ต้องระวังนะครับ ก็ต้องคาดเดาครับว่าเขาจะเข้าไหมนะครับ ถ้าเขาเข้ามาอ่าเราก็เท้าของเราที่เบรกนะครับแต่เบรกให้รถชะลอนะครับ นะครับ พอรถชะลอเสร็จแล้วนะครับเราก็ขับตามปกติของเราไปครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆครับ กับการการอ่านเลนนะครับ การดูสถานการณ์ต่างๆนะครับ การคาดคะเนต่างๆนะครับ ในการขับรถ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ในการขับรถนะครับ การขับรถเนี่ยก็ เราต้องคาดเดาสถานการณ์นะครับ ให้เป็นนะครับ การขับรถเราต้องดู ทั้งสามเลนด้านหน้านะครับ ดูคันข้างหน้า แล้วก็ดูคันของข้างหน้าของข้างหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็คลิปนี้ก็มาประมาณนี้ครับผม ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับ สำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับ ข้างปุ่ม Subscribe นะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ ผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม